สาธุถ้าปีนี้ลูก สิได้เงินได้ทอง ทำมาค้าขึ้น แล้วก็ เรียนดังในสายบันเทิงให้ลูกตั้งเหรียญได้ง่ายๆแม่ หนึ่งเหรียญผ่านไปนะครับตั้งได้จริงนะครับ ผมบอกแล้วนะครับถ้าสองเหรียญถือว่าผมผ่านนะครับ ยังไม่ได้นะครับ
ถนนสูงกว่านี้เลยนี่ถนนสูงกว่านี้ ครับถนนยังหล่นเลย
โอ้ยอีกเหรียญหนึ่งได้มาเนาะ
ผมบอกว่าหนังยาว มา บริใบนะมัน ครับ เอาอย่างว่าเอาเด้อพออย่างนี้ไปเลย ฮะ แน่นอน แต่ว่าถามในสองคำเลยสองคำตรงเปียเลย เพื่ออะไรเขาบอกยังขอใจเน็ตมาไปซื้อ โอ้แต่ว่าถามว่า25 ไร่โอ้ตรงเปียเลยขอบคุณครับ ขอบคุณครับมันจะมาคุยน้ำ ผมไป ผมปกติอยู่กรุงเทพ
ได้สองเหรียญพอดีนะครับ
มาตามเพิ่นมาแต่นอร์เวย์
นี่นะครับจริงๆนะครับ
แล้วว่านั่งถึงไม่กี่บาทเด้อ อาจารย์มาถามถึง25 ไร่เอ้ามันตรงกันสองเทื่อ
ตั้งเหรียญได้ตั้งเหรียญได้
ตั้งเหรียญได้เนาะ
นี่ตั้งได้สองเหรียญเลย
โอ้ยสร้างว่าเลย
ตั้งได้สองเหรียญเลย
ตั้งได้เองแล้ว
ว่าจิตใจขึ้นนิ่งแท้ตั้งได้เนี่ย
ตั้งได้สองเหรียญเลย
นั่นแหละ
จิตใจนิ่งเลยเนี่ยตั้งได้เนี่ย โอ้นี่เพิ่งก็ตั้งได้ ผมบ่ได้
ตั้งใบเศร้าได้อยู่ดิ
เพราะมันเป็นนี่สิเด้ มันเป็น
มันเป็น
มันมันดูดเด้
อ๋อ
มันดูดเด้มัน
พลัง
โมเมนต์ว่าเขาสิตั้งใจตั้ง
พลังแม่นบ่
มันดูดเด้